ครับสำหรับเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือ ที่เราเรียกว่าตารางสำรวจการดำรงชีพนะครับทำขึ้นมาเพื่อที่ให้ให้ชุมชนเนี่ยได้รู้ว่า ในการดำรงชีพของชุมชนเนี่ยมีการพึ่งพิงอะไรแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะครับ ที่สำคัญก็น่าจะมีผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ตัวแทนที่หลากหลายอาชีพนะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะครับ พื้นฐานเลยกระดาษพรูฟนะครับต้องมีนะครับปากกาเคมีหลากหลายสีนะครับกระดาษการ์ดนะครับ เทปกาวนะครับที่สำคัญ สำหรับเครื่องมือนี้พิเศษหน่อยนะครับเราจะเตรียมเมล็ดพืชที่มีอยู่ในชุมชนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมล็ดถั่วหรือว่าเมล็ดข้าวโพดเตรียมไว้หนึ่งร้อยเมล็ดนะครับสำหรับการเริ่มต้นของเครื่องมือก็จะเริ่มต้นจากตารางครับ สำหรับตารางสำรวจการดำรงชีพนะครับก็จะสำรวจภาวะการพึ่งพิงของชุมชนซึ่งคำว่าภาวะการพึ่งพิงเนี่ยเราต้องอธิบายกับชุมชนก่อนนะครับว่ามันรวมถึงทั้งรายได้และก็อาหารสองอย่างนี้ต้องมารวมกันเราถึงเรียกว่าภาวะพึ่งพิงที่ชุมชนได้พึ่งพิงกับสิ่งนั้นๆนะครับเนาะซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเกษตรนะครับอันนี้ก็เขียนลงการ์ดแล้วก็ติดลงไปในช่องแรกเลยนะครับการเกษตรเนี่ยเราก็จะรวมไปถึงเรื่องของ การที่ชุมชนได้ผลิตขึ้นมาเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกหรือว่าการเลี้ยงก็ดีนะครับ พืชที่ปลูกแล้วก็เอาไปขายจำหน่ายหรือว่ากินเนี่ยนะครับก็ จะอยู่ในส่วนของพืชนะครับแล้วก็สัตว์ทั้งหลายแมลงทั้งหลายที่ได้เลี้ยงมีผลผลิตออกมาก็จะอยู่ในส่วนของการเกษตรนะครับเนาะส่วนอันที่สองก็คือนอกภาคการเกษตรนะครับอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในในระบบของการเกษตรทั้งหลายนะครับการค้าขายรับราชการอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็ก็เราก็จะจัดอยู่ในหมวดของนอกภาคการเกษตรนะครับซึ่งก็จะแยกออกเป็นสองอันก็คือในชุมชนและก็นอกชุมชนด้วยนะครับเนาะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการพึ่งพิงภาวะการพึ่งพิงของ ทรัพยากรนะครับเนาะฐานทรัพยากรของชุมชนว่าจริงๆแล้วเขามีการพึ่งพิงยังไงก็อาจจะแยกเป็นเรื่องของทั้งสัตว์และก็พืชนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาเม็ดถั่วนะครับที่เราเตรียมไว้หนึ่งร้อยเมล็ดเนี่ยนะครับให้กับกลุ่มผู้ร่วมสนทนากับเราว่าลองเอา เม็ดถั่วเนี่ยวางลงไปในสามกองเนี่ยนะครับเรื่องของการเกษตรเรื่องของการพึ่งพิงนอกภาคการเกษตรและก็ฐานทรัพยากรเนี่ยว่าจริงๆแล้วเขาพึ่งพิงมากน้อยแค่ไหนซึ่งตรงนี้ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ขยับเม็ดถั่วข้อดีของการใช้เม็ดถั่วเนี่ยก็จะมีการขยับกันไปขยับกันมาได้ว่า มีการถกเถียงกันนะครับแลกเปลี่ยนถกเถียงกันแล้วก็ขยับตามความพอใจสุดท้ายเมื่อเขาสรุปได้แล้วเนี่ยเราก็จะ ร่วมกันนับเมล็ดถั่วแล้วก็เขียนจำนวนลงไปในที่ เขาเอาถั่วกองไว้นะครับหลังจากที่นับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาแยกเมล็ดถั่วนะครับเริ่มจากทีละขั้นตอนนะครับก็คือภาคการเกษตรนะครับก็จะมีพืชกับสัตว์นะครับให้เขาแยกออกมาว่า อะไรที่เป็นพืชนะครับอะไรที่เป็นสัตว์แล้วก็เอาเม็ดถั่วเนี่ยไปวางว่าเขาพึ่งพิงมีภาวะพึ่งพิงกับพืชและสัตว์เนี่ยปริมาณเท่าไหร่ภายใต้เม็ดถั่วที่เขามีอยู่ ซึ่งในนี้เนี่ยก็คือสามสิบสี่เม็ดเดี๋ยวเขาจะไปแยกวางว่า พืชมีกี่เม็ดแล้วก็สัตว์มีกี่เม็ดนะครับเมล็ดถั่วที่เหลือในอีกสองด้านนั้นเราก็จะทำแบบเดียวกันซ้ำกันลักษณะแบบนี้นะครับย้ายไปย้ายมาจนได้ข้อสรุปว่าเท่าไหร่นะครับเมื่อได้ข้อสรุปในช่องที่สองเสร็จเราก็จะมาแยกรายละเอียดให้มันชัดเจนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับว่า พืชที่ชุมชนเนี่ยมีภาวะพึ่งพิงเนี่ยจากในภาคการเกษตรเนี่ยที่เขาปลูกกันมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เขียนลงในกระดาษการ์ดแล้วก็แปะแปะแปะไว้ก่อนหลังจากนั้นก็ให้เอาเมล็ดถั่วที่มีอยู่นะครับให้เขาลองกระจายวางดูว่าพืชที่เขาปลูกเนี่ย มีมีความสำคัญมีภาวะความการพึ่งพิงของคนในชุมชนเนี่ยเท่าไหร่นะครับนะครับนี่คือ ภาวะการพึ่งพิงในเรื่องของพืชนะครับที่ที่อยู่ในชุมชนนี้นะครับเช่นเดียวกันในเรื่องของสัตว์เราก็จะทำความเข้าใจแล้วก็ให้เขาระดมออกมาเขียนติดการ์ดแล้วก็ติดตามช่องนะครับแล้วก็แยกเมล็ดให้มันลงไปตามที่เขาระบุ ชนิดไว้นะครับให้เมล็ดถั่วที่กองอยู่ด้านหน้านั้นพอดีแล้วก็อย่าลืมเขียนจำนวนนะครับพอตกลงกันเสร็จสรุปกันเสร็จก็นับแล้วก็เขียนจำนวนเอาปากกาเคมีเขียนจำนวนลงไปให้ครบทุกช่องเลยนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนหรือว่าการระดมกับชุมชนเนี่ยว่าในแต่ละชุมชนมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับเขาเสนอมาแล้วเราเขียนลงการ์ดเนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสุดท้ายอาจผู้ดำเนินรายการก็ร่วมกับชุมชนในการที่จะขมวดนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยของกลุ่มนี้เนี่ยมีวัวกับควายที่ที่อยู่คนละช่องเลยนะครับอพอชุมชนเขาเขาเห็นว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้กันและอยู่ในประเภทเดียวกันเนี่ยเขาจะมารวมกันอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็แล้วแต่ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ อาจจะต้องมีการจดบันทึกไว้นิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจระหว่าง คนที่ทำ ข้อมูลคนดำเนินรายการกับ คนที่อยู่ในชุมชนด้วยกันครับผมในช่วงที่เราทำเรื่องของการเกษตรจบไปแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นในหัวข้อนอกภาคการเกษตรนะครับก็จะไปที่ในชุมชนแล้วก็นอกชุมชนนะครับระดมกันมาว่าในชุมชนเนี่ยมีทำอะไรบ้างหลังจากนั้นก็เอาเม็ดถั่วไปกระจายกระจายตามที่ภาวะการพึ่งพิงหรือว่าในชุมชนเนี่ยมีใครทำมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งหกช่องนะครับทั้ง การเกษตรนอกภาคการเกษตรแล้วก็ฐานทรัพยากรนะครับ ครับจากตารางตัวอย่างที่ทางเราได้ทำร่วมกับทางชุมชนนะครับแล้วเอามาเป็นตัวอย่างในการพูดคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทั้งสามด้านเนี่ยมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ สัดส่วนที่มากที่สุดเนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ฐานทรัพยากรของชุมชน ซึ่งฐานที่สำคัญก็คือเรื่องของพืชนะครับ ได้แก่พืชผักต่างๆ รวมไปถึงไม้ในการก่อสร้างนะครับ รองลงมาก็คือเรื่องของการเกษตรนะครับ การเกษตรก็พืชเหมือนกัน การเพาะปลูกพืชนะครับ พืชที่สำคัญที่สุดของชุมชนนี้คือข้าวโพด รองลงมาก็คือข้าวนะครับ ส่วนนอกภาคการเกษตรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นนอกภาคการเกษตรภายในชุมชน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญก็ ได้แก่โฮมสเตย์นะครับ ซึ่งชุมชนนี้มีช้าง มีอันนี้ก็สามารถที่จะจัดโฮมสเตย์ได้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยชุมชนมักจะเข้าใจตลอดว่า เรื่องของการเกษตรเนี่ยชุมชนพึ่งพิงเนี่ยสูงนะครับ แต่พอทำตารางนี้ออกมาเสร็จเนี่ยข้อมูลก็สะท้อนเข้ามาค่อนข้างชัดว่าในฐานทรัพยากรต่างหากที่ ชุมชนพึ่งพิงสูงกว่าการเกษตรด้วยซ้ำไปนะครับ ก็จะทำให้เห็นว่าถ้า ฐานทรัพยากรมีปัญหาหรือเกิดวิกฤตขึ้นกับฐานทรัพยากรเนี่ยชุมชนนั้นจะมีปัญหามากกว่าการเกษตรด้วยซ้ำนะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นจากเครื่องมือนี้นะครับ ที่สำคัญก็จะเป็นการนำไปสู่เรื่องของการวางแผนเรื่องการเกษตรของชุมชนได้นะครับ